โอ้ย จะหนีข้าไปไหน ปล่อยข้าสิปล่อยอะไร หนีอีกสิ <laughs> อย่าได้ตกใจเลย เมียขู่เล่นเล่นแล้วนะไปตกลงกันที่ถ้ำก็ได้ หนุ่ยเทช่วยด้วยอย่าเอาไปวะ อย่าเอาไปวะช่วยด้วยฮะ ในยามนั้นที่ผู้บนศิษย์ของพระอาจารย์ได้ผ่านเข้ามาในเหตุการณ์โดยไม่มีใครคาดฝัน อย่าดิ้นสิช่วยด้วยใครนะ ยายช่วยด้วยอีกแกหลีกทาง ปล่อยมนุษย์เดี๋ยวนี้ปล่อยสิไม่โกงการอะไรของมึงไอ้นางมัน อาสั่งให้ปล่อยมนุษย์ได้ยินไหม อยากตายแล้วโอ้ย ร่างขององค์พระกุมาร หลุดมาจากอ้อมแขนของนางมาร เพราะนางมารมันไม่ได้รู้ว่านี้ศิษย์ของพระอาจารย์ผู้มีธรรมะ มันต้องการที่จะได้องค์ชาย อันเป็นเหยื่อของมันอิดนางมารร้ายมึงมึงโอ้ย โอ้ยมึงเป็นใครอ่ะ มึงไปซะก่อนสิ กูฝากไว้ก่อนไว้ หาคุณ งอเศร้าหันมามองผู้ชายแล้วมีบายใจ แล้วหน้าบ่าวงาม หันมองผู้ชายมีบายหัวใจ ไม่รู้ช่วยนอไตหรือมากา พระกุมารเอ้ยอาสัน หลุดมาจากอ้อมแขนมา นี่นงรานรับมีตันกายันกระแทกดิน แต่ไม่ว่ามีสิ้นใจ ออดเศร้าอยากบีบอยากนวดแต่มีกล้า ออนั้นปลองอาจารย์สั่ง เหล่านี้นึกอยากบีบอยากนวดแต่มีกล้า สร้างงามอาจารย์สั่งงามรอยจังอย่าจับต้องกาย เหล่านั้นผู้ชายคนไหน ทำไงดีอ่ะ โอ้มีคนผ่านมาพอดีลุงลุงคะครับ ลุงจะไปไหนคะตามองค์ใจครับ หลานช่วยไปแล้วลุงมานี้สิโอ้โหก็ได้กว่าหลานแล้วมึง แล้วได้เบลออยู่ได้หวาแล้วนี่ หลานคะ หลานชื่อไรหลานที่ผู้บอลค่ะหลานที่ผู้บอล อายุเท่าไรนะหลานนะสิบแปดแล้วค่ะโอ้หลานสิบสิบแปดเต้งโก้งหลงจริงจริงกลึงจุงติ่มหนิ่มเปรียงเหนียงกริมอิ่มเตงเหลียงจ้องล่องกิ่งปิ้งตาลปัจโตปวันตุเทปวันตุทัพ สัพพสังฆานุภาเวนะตถาตุเทปวันตุเต อะไรคะหลาตาล่ะเนอะ เฮ้ย เอออย่าอะไร อะไรเหรอคะ เต้งมานี่เดี๋ยวที่มาแล้วเดี๋ยวกูต้านี่มันปลีกกระโยบหรือนี่ ปันปลื้อ อายุเท่าไดนะสิบแปดค่ะแต่เสียงมันสิบแปดแต่ปาแปดสิบมันปันปลื้อว่ะ มานี่เดียวเต้เดียวใจตานุ่งมานี่เดียวแต่กูติดแล้วก็อยู่แล้วนี่ ยุ่งตีนอยู่นี่ นะมาเดียวถึงมาแก่แล้วเดี๋ยวนี้ นายนั่นว่าป้าเข้ามามึงเล่นไปวิ่งอยู่อ่อนเนอะ ใครครับเผื่อนละลุกละ เฮ้ยตุ้ย อ๋อยายหวัดดีครับหวัดดีค่ะลุงอ๋อ เรื่องใดที่ยังไม่รู้ค่อยศึกษานะคะช่วยองค์ชายก่อนสิตกพระทัย ฉันรับประคองพระวรกายไม่ทันไปกระแทกพื้นน่ะแต่คงไม่ไม่อันตรายอะไรมากนะ องค์ชายครับ องค์ชาย แม่เอ้ยชาบุตโตอยากกอดออกเขี้ยวมดมนูรัดเกียดเลยวะ องค์ชาย องค์ชายครับโอ้ปอกบุรีอยู่กันเลยแต่ไม่ปืนเหยาวข้องเขาหลาเลยเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับบุรียามันกามุก แม่นะบ่าวอันปลารอดวันนั้นพวกนักกาจะกูไม่แก้วายใจปืน ทำแก้วไปน้อยกูก็ไม่อันตื้อไปคว้ากระลงจำน้ำ แต่มันแรงเลยมั้งมันไม่แรงเลยแต่มัวแต่แรงหน่อยกูไปเอารอบไม้เขาเอา พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเหรอครับครับพี่หนุ่ยผมกลัวยักษ์ไม่ไม่ยักษ์แล้วยายยิกไปเจ้าแล้วยายไหนอ่ะเนี่ยยายเด็กนี่ไม่รู้ยายเด็กเลย อยู่ไหนครับพี่หนุ่ยกลางล่างยกขึ้นนะ อ๋อนี่เติร์ดซาบรอดตายหรือเพราะยายช่วย อ๋อนั้นหรือด้วยต้องสาร ถ้านั่งลงกราบกรานขอบพระคุณบุญจะนักนะ เหมือนมาช่วยต่อชีวิตกิจเหมือนมารดาจัวดินป่านี้แสนปลื้ม อ๋อยาอย่าลืมมีหลง ขอบคุณจริงๆล่ะครับยาย ไม่เป็นไรค่ะเสด็จพี่เรื่องขี้ผงแค่นี้น้องตั้งใจจะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วนะคะเสด็จพี่ยายครับค่ะเสด็จพี่ค่ะ พอได้กวนงั้น คนเวลาบ้าเดินหน้าเนอะ กวนนะในเต็งมึงกิดแล้วกวนกันไม่เบลอกันคนซอยอ่ะมู่ลุดกอกเมียก็บังคับให้ไปจับไม่ได้นะกูไปจับกลางคืนไปได้เอามากมีเคยเอาไหมเนาะ ก็เร็วไปใช้กับโลกมันไม่กินคอยออกเดือนนะอ๋อ ยายชื่ออะไรล่ะครับน้องชื่อทิพย์อุบลค่ะจากสำนัก วัดทุ่งทรายอาจารย์ให้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วยาย ทิพย์อุบลนี่อายุเท่าไหร่ <laughs> ก็ย่างสิบแปดแล้วค่ะแปดชิปใหญ่เออแปดชิป ใหญ่แล่บัตรประชาชนพลิกหัวอยู่ได้ ลุงนุ้ยขาฉันจำสติฉันได้ ฉันไม่ได้คนหลงวันลืมวันนะ แปดสิบเจ็ดรุ่นนี้ต้องเป็นเอด ไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่สำคัญหรอกครับพี่นุ้ย คือยายช่วยเราผมจะขอ กราบเรียนเชิญคุณยายไปสู่นครสักการะครับเสด็จพ่อจะได้พระราชทานรางวัลให้ยายเพื่อจะได้เป็นเกียรติอาจจะเป็นโล่กล้าหาญเหรียญเกียรติคุณอะไรก็แล้วแต่เออใหญ่เออได้ตังหน้าโล่งต่อตาย ไม่ค่ะฉันไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเสด็จพี่ปลอดภัยหม่อมฉันก็ปลื้มพระทัยแล้วค่ะ ไม่ได้หรอกครับบุญคุณมันต้องตอบแทนเหมือนแม่ผมคนที่สอง ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวจะมอบเป็นของขวัญเอาแหวนนี้ไหมยายไม่ค่ะ ไม่ชอบสวมแหวนรุ่นนี้เดี๋ยวอย่าใช่ ยากูก็เดินในห้างก็ปอบแว่นได้สักสักกลึงตุ้งปุยเคยตับเล่นอ้วงลาวข้าวเป้นี่ ยังไม่ใช่รู้ว่าลาวข้าวรุ่นนี้อย่างอ้วง แว่นไก่นี่ตุ่มทั้งตองเนี่ย ก็มาใช่ นั่นดูใจยากูเลยก็ตุกจิ้งวันนั้นแหละได้เด้โลก็ไม่โลใกล้มันเอานุ่นมาตุ้มแพมเพิร์ดก็มาจุกม้อนนุ่น กูนุ่นกว่าป้าน้ำเหี่ยวขึ้นปลุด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 เลย แล้วมึงนุ่นเขาใส่ก็วีออกไอ้นุ่นล่ะ ไม่รู้เลยพูดแต่เรื่องโกหกแล้วยายนี่สิบออกสิบแปดปีไม่ออกเรื่องกูเลย ใครออกได้ออกงูคนนี้ นั่นก็ปนีละยายเอาไว้ได้จากสิ่งเป็นทีระลึกกับยาย อย่ามองเงายาย ไม่ชอบค่ะอย่ามองนะเอออย่ากูว่ากูเกลียด กูไม่ได้ตุ่มกับเมียเพราะอย่ามองเลย ออกเหลาใจไม่เรื่องนี้จริงตอนกวางไม้กูเหลาจำจริง ซึ่งเดี๋ยวออกกูก็หยุดนะ แต่ถ้าจริงเหลาได้แต่ถ้าออกกูกลานกวางอยู่ บันเพลือ เมียกูก็ไม่บายเยอะ แต่งงานกับเมียเมื่อใดบริษัทอย่ามองเลยกู ชาลิงเลย รับเยสิบบาท พอคำมันก็ตาปุงมันก็เจียดปุงก็มึนหัวตาคิวตาแก้มใจจูบตรงไหนลงมาอย่ามองไป จัดเว้นเนี่ยกู คือนั่นก็ยี่ไม่เม็ดตาเหนียวกอยได้โยกลางมุกก้าวได้ตากู รำรุงกูแม่ยายยกขึ้นหน้าตัดยางก็ตัดได้ใจลูกกูตีได้กันก็ตีเพื่ออย่ามองก้าวตา แล้วก็ห้ามห้ามมาแล้วทีหลังกว่าปนี้นะน้องมึงตัดสินใจว่าเอากูเอาอย่ามอง ถ้าเอาอย่ามองกับกูยาให้ ถึงมันว่าเปลือไม่เอาไปไหนอย่ามองเอาเตือนนั่นแหละเป็นหน่วยเยอะ หากว่าเอากูตาแปงเอามั้งตาแปงกันตาตา นะอย่าบองก่อยตากลางวันค่ะ ตาแปงจัดห้อมอยู่นะน้อง ทีแรกตัวตัดกูตกใช่เชี่ย เฮ้ยกูไม่แลนี่ นอนได้แล้ว เสียงเพลงคงมีจากวันคงมีจากวัน ที่เมียของฉันคืนนั้นไม่ตายามอง เรานุ่งผ้าขาวมา นอนรอจนช่อง เสร็จแล้วมาตึงนอนกลางกูมันติดนิดใจกันสวยเอาอย่ามองตึงปวดก็แกวกลาวว่าลาวลาว ไม่งานตาแกวกติดนิ้วอยู่ นอนนอน กูก็ดับไฟข้าเบียด กูรับเขาลืมแล้วว่ามือแกวกยามองอยู่ ก็เต้ใกล้คูมแล้วอุบาทมา ก็นั่นเลยกว่าป้าตึงลำเลยกู กูเตือนกันตึงควันว่าลุยไฟตัวเงินเย็นเม็ดร้อนอยู่งั้นเนี่ย ป่อนเปลือมติดยามองในมืองั้นเลย ไม่ติอยู่ปลือกูยกขึ้นกันนี่ เปิดปัดลมเล่นไม่ลาง ยามองโต๊กน้ำมันยิงร้อนขึ้นเปิดกวักใจห้องเออกูได้ก้าวตายะลางแก่ตายตามมันนี่บอดหม้อว่าใหญ่โต๊กน้ำอย่ามองกัน ต้องลมอย่างเดียวนี่ตึงตำเปลือเปิดปัดลมตึงปัดลมยังอยู่ยังใบปัดใบเดียวนี่กูกระปอบมานี่ เวลาวิ่งเว้นดูตายนี่เดินวูยูวูยูวูยูไอ้กันนัวไม้แล้วมัน กันนี้ลมมันไปกูรถป่าก็ยิกกันเนอะ ใช่ ลมมันไปมันดาวเทียมแล้วมันไปเป็นตังอยู่ ตึงเด็กกูแย่งใกล้กันหน่อยป้างกันแล้วก็ควันกันนั้น ปัดลมเออตึงกันนี่โบจับปืนโยปลือแล้วกู ไอ้ออกเดินหลังครับเผื่อหน้าหลักหอก็หอก็ทุกถึงทำเพลือ ไปแต่กลัวอะไรยังรู้แมวก้าวแมวออกนะตึงกับกูไอ้ลมปัดโต๊ะก็กองโยแก่เลยกูแย่งใกล้ออกจากรูหันเลยแมวก็สาบนู้อยู่ในเด็มเว้นนะ ชีวิตพี่หนุ่ยนี่นะสงสาร พ่อรอว่ามันนึกว่านู้ โลกกินนุ่มปังเลยก็โดนกลุ่มกอบคอไข่กู ว้าวว้าเห็นไหมเป่าหูคนตากว่าอ๋อ เป่าเพลือติดเจ้าน้องว้าวว้าว อีตายไอ้ได้กู จำเว้นกัน ถึงตำเพลือน นกเต็มน้อยตั้งเรื่องนั่นเลยแต่ไม่เล่นงานมึงไม่กว้างแหม่มจัดเปรตจริง ลุงหนุ่ยทำไมเจ้าพูดก็ออกออกไก่ออกไก่ดอกเอาวันนี้ยาย อย่าไปสนใจนะยายนะลุงหนุ่ยแกเป็นคนอย่างนี้ค่ะ ลุงหนุ่ยปลื้มใจที่รอดชีวิตนั่นไง อันนั้นยายขอสักอย่างสิ่งใดที่ยายปรารถนามันอาจจะด้อยราคาแต่ก็เป็นค่าที่ผมมอบด้วยความเคารพ แต่หม่อมฉันทูลขอองค์ชายพระราชทานแน่นอนครับ งั้นฉันขอองค์ชายนี่แหละ ขอตัวของผมนี่เหรอค่ะ แปลกยายขอตัวของเราเอาไปทำอะไรอะนุ้ยลานเก้ยอีกแล้ว เนี่ยโบไหม เหมือนยากูทิ้งแล้ว ออกหลัก กูกลานกว้างเงินกูลาวกว้างคนเดียวกู คนนี้เปล่าแล้วโยยเปื่อนกว้างเปื่อนช่วย เปื่อนเจอเหล้ากล่าวเรียกเปล่าข้าวเปื่อมึกเดือยนี่ อ่ะก็ไม่ชวนเมาเท้ากันแล้วกับเหล้าชวน แล้วยายเอาผมไปเป็นหลานเขยเลยครับฉันไม่มีหลานเอา แล้วยายขอไปทำไม ฉันขอแต่งงานกับองค์ชายค่ะยายจะแต่งงานกับผม ผมฉันมีเหตุผลนะคะแต่กราบทูลไม่ได้ หนุ่ยยายขอแต่งงานอ้ออยากเอา ไอ้ยายว่าไอ้อยากว่าไอ้ยายนี่พอได้ปล่อยกินนอเรียงมัน ยายครับยายเปลี่ยนเลยนะฮะขออย่างอื่นนะครับยายผมยอมเสียคำพูดนะครับผมมองยายเหมือนแม่นะยายไปสู่นครสักการะเด็ดพ่อเด็ดแม่รอคอยอยู่ที่นั่นทุกอย่างผมให้ชีวิตก็ได้แต่ยายแต่งงานเลยยายผมลาแล้วครับ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยบอกให้เขามาขอรอรอจนนอนใจลุงหนุ่ยฉันช่วยมนุษย์ได้ฉันฆ่ามนุษย์ก็ได้นะกูไปใช่เลย ฉันผิดมันก็ลุงแท่ง องค์ชายรับสั่งให้ฉันขอ ผมมึนไงนู่นนุยได้แล้วนี่ยาย มันกลัวจนม่วนตวดมัดแล้วนี่ผมมัน แต่ผมไม่แรงใหญ่คือว่าคือซึ่งไม่รู้อย่าพูดแต่ในในเกี่ยวกับชีวิตผมผมรอดชีวิตเพราะยายลูกได้เห็นนาย นี่ที่องค์ชายไม่เอามันจะแกรังเกียจเลยใหญ่กับคนจนแกตรงด้านยายองค์ชายนี่แกเตื้อประชาชนเป็นใหญ่ทุกคนเลย แต่ว่าแกมองยายเหมือนแม่นี่ถ้าเป็นได้นะยายนะผมพูดจริง อย่าสาบานเลยผมแรงจริงแล้วทำไมคะแกวกตาผมระก้างแต่ตำยาไอ้ยายเศร้าคือในช่วยผมให้จริงผมเตือนแต่ยายตาย แล้วไปลูกได้นะยายแต่ก็เป็นการตอบแทนนี่บุญคุณชีวิตผมผมเคารพยายจริงยาย ลุงแท่งค่ะ ลุงแท่งมีคุณธรรมสวรรค์อนุญาตแล้วก็อ้าว ใช่ไหมเปลวในลอกกูเป้นี่